สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับแฟรงค์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม หนอนเหมือนเดิมครับผม นี่ครับผมแอปพลิเคชันนี้นะครับ
ไม่เข้าบ้านเหรอครับ
แล้วก็เข้าไปเลยครับ เราจะมาเล่นกันดูครับว่ามัน สนุกจริงๆครับผม
ไฟดับ
ดูลายผมก่อนนะครับ ว่าผมเป็นลายอะไรเห็นไหมครับ แล้วก็เริ่มเล่นกันเลยนะครับดูตัวผมนะครับ แล้วก็จะมาเล่นกันครับ โหลดตามเนี่ย
ไปครับเข้าบ้านด้วยกัน
ต้องใช้ Wi-Fi หรือเปล่า มันโหลดไม่ได้ผมตอนแรกผมใช้ Wi-Fi แม่งเข้าโคตรเร็วเลย ช้าจังอะ
โทษทีนะ
คุณเดือนครับ ไฟฉายอยู่ที่ไหนครับ
ไฟฉายอยู่ในลิ้นชักซ้ายมือตรงนี้ค่ะ
ก็ ขออภัยกันด้วยครับลืมเปิด Wi-Fi ครับผม ออกใหม่กันนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมดูคัทเอาท์ให้นะครับ
ค่ะ
นะครับ
เป็นอะไรเปล่าคะ
แล้วอีกมันไม่เข้าอ่ะ มาแล้วครับท่านผู้ชม แล้วก็จะเข้ามาเล่นเกมหนอนนะครับเหมือนเดิมตามเคย คราวนี้ผมเป็นตัวเหล็กในผมฉายาเหล็ก ดักโฉบครับผม ชื่อนี้แม่งไม่น่าเกรงขามเลย มะขามเปียกมากกว่านะชื่อนี้ ไปขายมะขามเปียกเถอะไป อ้าวทำไมไม่มา
พี่ดาวใช่ไหมคะ
มาแล้วครับ
พี่ดาว
แล้วก็จะเริ่มเกมมาเลยนะครับ ตกลงครับผม ไม่ตอบตกลงแม่งจะคำเหมือนเมื่อกี้ครับ ก็เกิดปัญหาเกมนิดหน่อยก็ขออภัยกันด้วยนะครับ
ใครอยู่เลยเหรอ
เพราะว่ามันเป็นแบบมามันยังไงมันไม่ได้เล่นมานานนะมันเล่นไม่เล่นมา
หายไปไหนกันหมดเนี่ย
2-3 วันนะ คือมันแบบ ผมต้องไปล้างเครื่องผมยังไม่ได้ล้างครับมันไม่งั้นมันจะเร็วกว่านี้เลย HD แล้ว เร็วจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะ
เดือนคงอยู่ข้างบนนะคะ
เกม สนุกสนุก เกมนี้นะครับ
งั้นถ้างั้นเดี๋ยวผมไปดูคัทเอาท์ให้ก่อนแล้วกัน
โอ้ยไม่รอนานจัง
คือว่า เป็นห่วงเดือนนะคะ
เกมนี้ก็จะไม่มีเสียงเพลงครับผม
ขึ้นไปดูเดือนเป็นเพื่อนกันก่อนสิคะ
เริ่มเลยครับอะไรครับ
นี่แค่ชั้นสองเองนะคุณ
มาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้หนอนน่ารักกว่าเมื่อกี้เอ้ยมันแหลก
ผมก็เห็นใจกล้า
เอาแย้ว
โอ้ถ้าเจอ
เกิดปัญหาบ่อยจัง
นี้คงใจกล้าไม่ออกหรอกค่ะ
เอา
เอาไว้เดี๋ยวจามค่อยเล่าให้ฟังดีกว่านะคะ
ขอแค่กันด้วยครับท่านผู้ชม
ขึ้นไปดูเดือนก่อน
โอ้ยรอนานจริงๆนะครับ เวลามันโหลดเราอย่าเพิ่งไปแตะครับผมมันจะเนี่ยรอมันก่อนนะอย่าเพิ่งไปแตะครับ โหลดครั้งหนึ่งแม่งปาไป3 นาทีเลยสนุกครับผมเกมนี้ก็ ถ้ายังไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับ
เออ ผมว่ามันไม่ดีมั้งครับคุณเดือน ไปเถอะครับ
นะครับเราก็มาเริ่มกันเลยครับ
ไปเถอะครับ
นะครับเราก็จะไปกินตัวเล็กๆก่อนนะครับแบบนี้ครับ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นอะไรค่ะ
แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็โฉบตัวใหญ่อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมโฉบให้ดู ว้ายโดนชน เดี๋ยวแตกเลยกู
อะไรคะเนี่ยเดือน
นะครับ
กลับไปแล้วเหรอ
ใครอ่ะ
แล้วก็ไปต่อเลยนะครับ อย่าโหลดนานดิ นะครับมันก็จะตามลูกนิ้วที่เราชี้ไปนะครับ เฮ้ยตัวนี้น่ากินว่ะ โดนแดก อันนี้ part 2นะครับผมเคยได้ 8,600 ครับเมื่อกี้เห็นไหมครับ ผมชนะมาหลายแชมป์ครับผมอย่าดูไม่ได้พูดเล่น พูดจริงครับผมเดี๋ยวดูไอ้ตัวนี้นะสีฟ้านะ
เราคือคู่หูของนักล่าขนมยามราตรีของวันรีบเร่ง
เฮ้ยแหลก เอ้าแหลก อะไรของมันวะ
ของพระเอกหลังงานปาร์ตี้เราคือคู่หูหลักของทีมสุดยอด
เชี่ยแหลก มันแหลกครับผมท่านผู้ชม
และทีมนี้ด้วย เราคือ
ไปใหม่ครับเมื่อกี้มันแหลกครับขออภัยด้วยครับ
คู่หูหลักในทุกวันของคุณ
คุยโม้จัด เชี่ย
ลองเลยดิ
โอ้นั่นแหละตัวนั้นที่น้อยผมมี speed แบบ
แค่พูดถึงกลิ่น
เยอะๆนิดนึงครับขอเก็บตัวเล็กก่อน
อร่อย
กินคำอ่ะเดี๋ยวยอม
นะครับ โอ้ยอะไรมันจะเต็มทุกทีเนี่ย
เย็นใหม่
ว้าวว้าวตัวอะไรน่ะ
แน่นท้อง
เยอะจังเลยได้แล้วครับแล้วก็จะไปสู้กับตัวใหญ่ครับ
ใช้ยา
บำรุงร่างกาย
ว้าว โอ้โห มันแหลกครับผมท่านผู้ชม
สีแดงโฉมใหม่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
มันแหลกจริงๆครับณจุดนี้ครับ
มันดี
ผมจะฆ่าอุ้ยเด็กเกตแล้ว เกตเลยงานนี้เทป้าเลย
เฮาส์อร่อย
ว้าวเอา อย่าแหลกดิ เกมนี้เป็นอย่างนี้ไง เวลาถ่ายมันก็จะแหลกครับผม
ดาวนี่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มยอดขายอันดับหนึ่งของโลกช่วยให้ผ้า
นะครับแล้วก็เดินไปก่อนนะ
ยาวนานตลอดวัน
แล้วแม่งก็จะเกิดอาการแหลกอีกครั้งนึงครับ
ระหว่างคุณและรถ
มาแล้วเย่เราจะได้โทโบแล้ว
Mazda Amazing Drive
เสร็จตูแน่พวกแก
สมนาคุณและข้อเสนอ้พิเศษ
วู ตัวอะไรนะเย่เป็นไงล่ะเกรียนไหมล่ะ ไม่ฟุกด้วยอันนี้ไม่ฟุกบอกตรง
สติหลุดเพราะหิวอย่างเงี้ยสนิเกอร์หน่อยไหม
อันนี้เลยฟุกครับผม
ดีขึ้นไหมโอเคเลย อย่าให้ความ
นี่เป็นไงเกรียนครับเดินเข้าไปครับ
ถึงเวลาสนิเกอร์
นี่เราก็ต้องกินครับแบบขั้นเทพครับ
ไม่เคยพลาดเป้า
ว้าเป็นไงล่ะ ได้500แล้วครับ ได้970 977ครับ เกือบพันครับอย่าเพิ่งแหลกนะ นั่นไงตัวแล้วจะแหลกเยอะ
ชื่อว่าผีโนรา
ทำท่าเหมือนแหลก
เราต้องตามจับผีโนราได้
วู้ อย่าเพิ่งมาแหลกตอนนี้ดิ อย่าแพ้ตัวเล็กนะแม่งน่าอายมาก น่าเสียเลย น่าแตกครับผม มันอันตรายที่สุดเลยตัวเล็กเนี่ย อย่าดูผม สูตรเกรียนครับ มาต่อเลยครับ
รู้ไหมคะว่าผู้กองยูชิจินทำงานอะไรกันแน่
นะครับ โอ้แดกกันเยอะจริงๆณจุดนี้ รีบกินเยอะๆครับผม เราจะเก็บไปสู้กับตัวใหญ่ครับ อ้าวตายไม่เป็นไรครับผมผมขอยอมมาได้ครับ <laughs> เข้าไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งแล้วมาใครจะเจอกัน หามา ตอนนี้เราอยู่มุมเลยครับเกือบจะชิดแล้วเราต้องไปแถวๆกลางๆครับผม เจอตัวเล็กแล้ว เสร็จฉันแน่นายนะถ้านายไม่แน่ อย่ามาสู้กับฉัน <laughs> แพ้เลยครับท่านผู้ชม เราก็ไปเล่นกันต่อ ตัวเล็กอย่างเงี้ยแบบผมเนี่ยดีครับผม ผมยอมตายไม่เป็นไรครับสนุกครับขอเล่นเพื่อความบันเทิงครับ อย่าไปซีเรียสครับอย่าไปกินซีเรียสเลย วู้ฮู้เราต้องเล่นแบบบันเทิงครับสนุกสนุกครับผม ยังไม่ได้ทำคลิปมาเพื่อความไม่สนุกครับ นี่อันนี้คือรอยโทโบครับผมที่มันสตาร์ทไปนะครับ หรือว่ามันเร่ง speed ในการกินนั่นเอง คือง่ายๆนะมันจะสู้กันอะ นั่นไงเจอหัวมันแล้ว ไอตัวเมื่อกี้สีเขียวเสร็จไอ้นี่ไปหรือเปล่า วับเป็นไงล่ะวับ วับเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอเมริกัน โอ้ย เนี่ยผมตัวเล็กมันจะเป็นดีๆครับมันจะเกรียนครับดีครับ
ฉันไม่ได้ล่วงเกินอะไรคุณเดือนเลยอ่ะ
นะครับ เราก็ไปกันต่อเลยครับ รอยโทโบชัดๆเลยอย่างนี้
ตาซะขนาดนั้นแล้ว
เห็นอย่างนี้ครับผมรอยโทโบครับ ตามมันไปเลยครับ นี่ครับผมณจุดนี้
ฉันอธิบายได้นะเว้ย
อู้เข้าไปข้างในเลยครับ แล้วจัดการตัวใหญ่ได้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันเหลือเศษอาหารให้เรา เราต้องกินนะผมไม่กินก็คือ มันแบบมันยังไงอะ
ฉันไม่ได้แก้ตัวนะเว้ย
ควรกินโอ้มันปล่อยคลี่
มันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นจริง
วู้ กลิ้นกลิ้น เกลียนนะผมได้หนึ่งตัวนะครับ เมื่อกี้ฟุกครับผม
ๆเรื่องแปลกของแกคืออะไรอ่ะ
ที่อย่างนี้เสือกฟุกอีห่า โอ้ยตัวสีเหลืองเสร็จตูแน่ วู้
อยู่ในห้องนั้น
ว้าว
ทุกอย่างเป็นฝีมือของคุณดาว
ว้าวไปเร็วว้าวอ้าว เปะ โดนเลย <laughs> เสียดายจริงๆครับผม เนี่ยผมชื่อฉายาเหล็กฝังในครับ นะครับ แล้วก็ไปกันต่อเลยครับ นะครับใครติดอันดับที่1ครับโอ้โห20,000กว่า ผมเคยเจอ60,000นะครับ นี่ไอตัวเนี้ยแหละเสร็จผมแน่
เป็นลูกผู้ชาย
ไม่เชื่อลองดู หรือไม่ผมก็เสร็จมัน มาสู้กันมา มา มา มาดิไม่สู้อ่ะ เล่นโบเล่นโบรจ๋าเล่นโบอ้าวทุย เวลาถ่ายมันจะแหลกอย่างนี้ครับ ผมพูดจริงๆเลย ถ่ายแล้วแม่งแหลกโคตร
คุยไม่รู้เรื่องแล้วอะ
หน้าจอมันจะเล็กด้วยนะครับ
เราค่อยมาคุยแล้วกัน
ไม่รู้สิว่าต้องปรับยังไงก็บอกวิธีการผมมาได้ครับ ผมใช้ตัว M ถ่ายนะครับ M M I ครับ M L O ตามรอยโทโบไปครับ นี่ไม่ใช่โทโบครับโชคดีไปนะโอ้
ไอ้ยางมาจ่าย
เราต้องกินให้ได้ครับผม
ยางมาจ่าย
นะครับ ไปเลยครับ
เดี๋ยวมาเปลี่ยนยางหน้า650
นะครับเติมตามมันไปครับ
นะเดี๋ยวหน้า650
อะไรนะ
ที่ได้เวลา
นี่ก็ตัวใหญ่ครับผม
แล้วสี่
นะครับแล้วก็เร่งสปีดได้ครับผม นะแล้วก็เดินไปตลอดเดินไปตลอดครับผม
มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะจาม
ใจเย็นใจเย็นนะต้องใจเย็น
เดือนกับคุณประเทศเราไม่ได้มีอะไรกันเลย
โอ้ยไม่เห็นมีตัวอะไรเลยตอนนี้นี่โทโบโทโบเห็นแล้วนั่นไง
จาม
มา
เชื่อเดือนเถอะนะ
ไอตัวแสบมานี่เลย
จะด่าจะว่าอะไรเดือนก็ได้ ให้เดือนได้อธิบายหน่อยได้ไหม
วู้ฮู้ วู้เย่ตัวแสบเจอตัวแน่
ไม่ต้องอธิบายหรอก
วันหลังวันหลัง
จริงๆ
กินโทโบครับต้องกินนะผม
เดือนก็แค่บอกจามก็แค่นั้น
จุดเล็กๆมันเอาไว้จุดได้เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละจุดใหญ่ๆครับ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะจาม
นี่แหละติดดีครับผม
จามก็ไม่คิดเหมือนกัน
นั่นแหละ
ว่าจะเป็นเดือน
เป้าหมายอยู่เห็นหน้าเราเมื่อไหร่ก็ พุ่งเลยครับ
จามจะไม่แปลกใจเลยสักนิด
ถ้ามันอยู่ใกล้ๆเราครับชิดเราครับเราก็พุ่งใส่มันเลยครับ อันนี้เล่นรอบสุดท้ายครับตาสุดท้ายครับ
ว่าเดือนกับพี่ดามเนี่ย
เสือกบางทีเราเล่นนิ้วอยู่ครับ เล่นในแท็บเล็ตครับผม
แต่จามคงคิดผิด
บางทีเราเล่นอยู่ในนิ้วแบบเนี้ย แม่ง
เพราะจริงๆแล้วเนี่ย
บางทีแม่งเข้ามาเราไม่รู้เรื่องครับผม
พี่ดาวสักเท่าไหร่
นี่เอ้ย เจอแล้ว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  เจอแล้วเจอแล้ว
คุณ
วู้นั่นแหละตัวสีขาว
เดือนก็เคลียร์ตัวเองก็แล้วกัน
วู้ตัวสีขาวผม
ยังไงซะก็คิดถึงใจคุณอาให้มากๆคุณอาเขารักเดือนมากนะ
มันเป็นตัวอะไรกันแน่ครับอ๋อไอตัวสีขาวนี่ โอ้
จาม
โดนล้อมครับผม
ฟังเดือนอธิบายนะ
ณจุดนี้อ้าว
จาม
ก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ติดตามในเครื่องเล็กผมด้วยนะครับ